สวัสดีครับตองครับ เรื่องเล่าหน้าสด วันนี้ไม่เล่าเรื่องผู้ชายแล้วเดี๋ยวจะโดนหาว่าอีนี่หมกมุ่นวันๆมีแต่เรื่องผู้ชาย ทันอยู่ใช่ไหม <laughs> ทันอยู่เนาะเป็นเรื่องของตองเอง คือตองอ่ะอยากฉีดโบท็อกซ์ลดรอยตีนกาตองมาก แล้วตอนนั้นตองก็ไปเดินห้าง ก็ไปเจอพรเกษม มันก็เขียนติดอยู่หน้าร้านเนาะว่า เหมือนฉีดลดรอยลดเลือนริ้วรอยอะไรประมาณนี้ตองก็เดินเข้าไปถามที่พนักงานในร้านว่า พี่ครับผมอยากฉีดลดรอยตีนกาเนี่ยเท่าไหร่ พี่พนักงานก็เงยหน้ามองตองแล้วก็บอกว่าของน้องเนี่ย อืม ประมาณสามพันนะคะไหนน้องลองยิ้มให้พี่ดูหน่อยตองก็ยิ้ม พี่พนักงานก็บอกเอิมยิ้มอีกค่ะ ยิ้มอีกตองก็ยิ้มเออ ยิ้มอีกค่ะ ยิ้มอีกตองก็เออเอาอีกค่ะ เอาให้สุด เอาให้สุดเลยค่ะแล้วก็เออ พี่พนักงานอุ้ย เออของน้องพี่ว่าสามพันไม่อยู่นะคะ น่าจะประมาณห้าพันได้นะ พอจากที่เท่าที่พี่ดูรูปการแล้วคงน่าจะหลายยูนิตอยู่ โอ้โห อารมณ์เหมือน เหมือนโดนด่า <laughs> เหมือนโดนตบหน้ากลางสี่แยกแบบครับสามพันเอาไม่อยู่ คงต้องห้าพันบวกอะค่ะน้อง แบบ เหมือนกูโดนด่าอย่างเงี้ยไม่รู้ว่าเราก็โอเค ขอบคุณมากครับ ขอบคุณมากครับ แล้วตองก็เดินออกมา จนถึงทุกวันนี้ตองก็ยังไม่ได้ฉีดเลย อยากฉีดโบท็อกซ์มา อยากฉีดโบท็อกซ์ สักวันหนึ่งถ้าเกิดตองฉีดนะเดี๋ยวตองจะมาบอก เจอกันคลิปหน้านะคะ อย่าลืมนะคะว่าทุกเรื่องราวคือประสบการณ์ที่สามารถเล่าสู่กันฟังได้นะครับ บ๊ายบาย